นี้ มีลูกเณรที่ เป็นจิตอาสาจะมาฝึกแสดงธรรม นะครับ ฝึกแสดงธรรม รูปแรก น้องเณร น้องเณรจอนน้องเณรชอน น้องเณรชอนนิมนต์ครับ นิมนต์ครับ ที่ แคร่พิเศษอันนี้คือที่แสดงธรรมะเลยครับนิมนต์ หยิบกระดาษไปได้นะครับกระดาษเอามาไหมไม่ได้มาโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นก่อน แต่เดี๋ยวซ้อมนะโมห้าชั้นด้วย อาจารย์ซ้อมนะโมห้าชั้นนะครับนิมนต์นั่ง ของเราด้วยใช่ไหมครับ ของเราชื่ออะไรนะ จอน อ๋อ จะซ้อมเทศครับซ้อมนะโมห้าชั้นแล้วก็เทศที่อาจารย์ตั้งคำถามไว้4ข้อ ก่อนบวชคิดอย่างไร โอเค นิมนต์ทีได้ยัง อยากพูดอะไรพ่อแม่น้องทีได้ยังลูกปะ นิมนต์ครับ นิมนต์ได้เลยจะเอาใบเทศไปด้วยก็ได้ครับ แล้วแต่เราไม่ต้องใช้ก็ได้ใช้ความรู้สึกอย่างที่สอน นิมนต์ครับ สามเณรที่อยู่นะครับสามเณรที่อยู่ นิมนต์ประนมมือพร้อมกันครับ ซ้อมอาราธนาธรรม พระมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัดนันชลีอันทิวารังอายาจถา สันติทัสสันตา ปราชาคชาติกาเทเส ตุธัมมังอนุกรรมปิมังปะชัง ท้าวสหัมบดีพรหมเป็นบรมของพรหมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหานนมัสการประดิษฐานในที่สมควรแล้วจึงบังคมจุลีบาทพระศาสดา ขอพร อันประเสริฐวรเลิศมโหฬา โปรดสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี สู่ธรรมาสน์อันรู้จี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรมเทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผลแด่ปวงชนบรรดามี สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเทอญ นิมนต์ครับ นั่งพับเพียบ นะโมห้าชั้นเลยลูก ครับผม
ฮัลโหล นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
เณรพนมมือด้วยครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเจริญพรโยมทุกท่านนะครับ วันนี้อย่างที่พระอาจารย์กิตบอกแล้ว ผมจะมาบอกว่าตอนแรกก่อนที่ผมจะมาบวช ผมรู้สึกยังไง ตอนที่ผมบวช ผมรู้สึกยังไง ได้เรียนรู้อะไรบ้าง แล้วก็จะไปใช้ยังไง ข้อแรกก็คือก่อนบวชคิดยังไง ก่อนบวชคือตอนแรกก็ไม่รู้ว่าต้องทำวัตรเช้าวัตรเย็นด้วย แล้วก็ไม่รู้บทสวดอะไรเลย รู้แค่นะโมเก้าชั้น <laughs> ก็พอมาก็ได้รู้บทสวดมากขึ้น แต่ตอนนี้ก็ยังต้องอ่านอยู่เพื่อจะสวด แล้วก็ต้องทำกับเพื่อน เพราะยังไม่ค่อยรู้ทำนอง แล้วก็ตอนมาบวชก็รู้ว่าเราต้องมีกิจกรรมเยอะ อย่างเช่น ตื่นเช้าเพื่อมาออกกำลังกาย แล้วก็ก่อนฉันเพลต้องสวดมนต์ขอให้พรโยม แล้วก็ที่ผมได้มาบวชก็ได้รู้ว่าเราต้องมี time management เพราะว่าถ้าเราสมมุติเราพระอาจารย์ให้ลงมาทำวัตร 6 โมง แต่เราลงมา 6 โมงแล้วเราก็ห่มผ้าไม่ทัน แล้วก็เลยต้องเผื่อเวลาหน่อย ก็ลงมาสมมุติ 5 โมงครึ่ง เราจะได้มีเวลาช่วยเพื่อนห่มผ้า แล้วก็ห่มผ้าให้เราเอง กลับไปก็จะใช้ time management นี้เพื่อแบบจัดเตรียมงานให้มันแบบทำให้เร็วขึ้น แล้วก็แบบสวยขึ้น เพราะถ้าเราแบบเขาให้งานวันจันทร์แล้วให้ส่ง อีก 2 วันแล้วเราพรุ่งนี้ไปทำเลย มันก็อาจจะไม่ค่อยสวยเพราะเราเร่งรีบ วันนี้ผมก็จะมาเทศน์เกี่ยวกับ ความกตัญญูกตเวที แต่ก่อนผมจะเริ่ม โยมทุกท่านต้องรู้ก่อนว่า คำว่ากตัญญูแปลว่าอะไร คำว่ากตัญญู นั้นหมายถึงการที่เรารู้ว่าใครมีบุญคุณกับเราบ้าง เช่นบิดามารดาคือท่านคือผู้ให้กำเนิด เราครูบาอาจารย์ก็คือ ผู้ที่ให้ ความรู้แก่เรา พระสงฆ์ผู้ที่นำพระธรรมคำสอนของ พระ พุทธเจ้ามาให้เรา และคนที่เคยมีบุญคุณกับเราอย่างเช่นเพื่อน ของเรา ถ้าเราทำความกตัญญูเราก็จะเป็น คนที่มีความเจริญ มีจิตใจเป็นสุข เป็นที่รักของคนทั่วไป แข็ง แคล้วคลาดจากภัยอันตราย ก็แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ ต้องกราบไหมครับ
เอวัง สาธุ
เจริญพรครับ
เยี่ยมครับ เยี่ยมกล้าแสดงออก ให้พรได้ไหมลูก
ให้ โอนไม่ได้
เดี๋ยวให้พรคุณโยมพร้อมๆกันนะครับสามเณรประนมมือครับ
อยู่นู่นนะอยากถ่าย
ประนมมือ
ไม่ได้ครับ
ยะถาพร้อมกันหนึ่งสองสาม ยะถาวาสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโดปัณณรโสยถา มณิโชติระโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง พลัง ขอบคุณ